ประวัติเกิดหลายเติบน้องไปเล็กน้อยพี่น้องเลยเนาะจนหูว่าเพิ่นเป็นญาติพี่น้องเอาทั้งน้องน้าเพิ่นนี่แหะพี่น้องเลยก่อนที่ทั้งไอ้น้อยจะมาพบพ่อกับน้องน้าก่อนจะมาเป็นผัวเมียกันนี่พี่น้องกันเนาะรออีกนิดนึงทั้งไอ้เพิ่นนี่ได้เห็นทั้งน้องน้ามาเล่นอยู่บ้านบางคูนเนาะเจ้ามาเล่นมาเล่นทั้งพี่น้องพี่น้องปะเจ้าเป็นพี่น้องเราพี่น้องทั้อง ลงมาแล้โอ้ยองเม็ดแหละบาทนี่พี่น้องเอ้ยใช้ประตูเฮาเนาะใช่ครับประตูอยู่หลังข้างหลังชัดบาทนี่พี่น้องประหยัดกูแล้วสันเนาะนี่จะมาหาชัดยัดกันเข้าในนี่แล้วสันโดยชัดชัดไหมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดยสบายดีโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันอีกเด้อสบายดีเนาะใช้ประตูเฮาหน้าเราประจักรนี่แต่อีกโดยเนาะ chắc sẵn mai con Nó, no. à, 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 mà nhẹ căn Vô này con đây? Bà hóa, bà Cái nhạy của bảo hoa bà phí là Rồi Thầy em phân này con Nó Ăn này Vâng, tốt Thức Nà, nào em mưa ở đây vì kì. nào kìa Nè Chọt con, chọt con Ồ Chị à... để bẹp với con này nâng Ừ, rồi, rồi. Ừ. À, Lông mừng dưới là một tụ phần khẩu mà này thì Rồi Ở vùn Hấp ต้วยข้าไปดงปังในปะฝนตกด,นด้วยอาลงมาลงมาโอ้มมอยพี่น้องเลยเฮ้ยไปต้นนี้ยะดอามันเปียกมาตาวอยู่เฮือนเนาะส่งเสียเจ้าเนาะมาเฮือนอยู่พี่น้องเลยมาเอาขอนในมันขับใช่เออนย่าเอากันเอเคโคตรเจอืมพอดีเนาะ เอาสบายดีตัวเด้อกำนังในบาดเนาะเพอ่์ชิฮอดพุ่นพี่น้องเลยมันอ่าฝนมือมาหนาข้างหนานอกพายุมากเลยพี่น้องเลยไปเด็กชิเลเนาะเดินทางอ่าย้มเราดูฝนแหละพี่น้องเลยเนาะการลำบากแน่เนาะเอาพี่น้องเลยกลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีมุกันกันบัสสกูสุคนพี่น้องเลยเนาะอ่าขอขอบคุณทุกตุวทุนสารบัญกำลังเดินทางส่งน้องน้ำ ไปสู่อมกอดเขาครอบครัวอีกครั้งหนึ่งเนาะดูรถทางลุงจันกันเรียบร้อยแล้วพป่นอะไรนะทันเวลาพอดีทันเวลาพอดีทันในเมนเห็นเรานอนอีกขึ้นหมแล้วว่โอ้กินยากอยู่ก่น้องกระหองกระแพงกระหองกระแพงสองขึ้นกาเดือดรับเนาะขึ้นมาหาลอยขหนไาีอน้องไอปึ๊ึ๊ปปึ ปากเนี่ยยามฝนเป็นอย่างไรเสื้อผ้าหนาเพรียกยามันทั้งทั้งนอกเนาะมหาตากออเดอร์ปนเพื่อนตากยามมันเนาะเสือฝ่ายยามฝนได้สักกี่ขวานไหมเลยเอานมาเลยได้สักก้อนเงยได้พักกันกินข้าวกินน้ำหรือเปล่กินแล้วกินเนื้อตอนเช้าแล้วเนาะตอนเศร้ากินแล้วสองเสืออะไรมือนี้กินใส่ก็เย็นนั่นแหละ กี่หน้าอยู่เขากันเนาะเออกินไปเฮ้ยแล้วทั้งบุ้หิวลาบพี่น้องเวุแลไปหาทั้งนาพนดนพี่น้องเลยซื่อยู่เซโนฮันเอยู่เซโนหอดเซโนพี่น้องเลยหอดใช้อยู่มาหักของพึ่อยู่หัวหมเขยนพี่น้อทางใชหอดกับขัได้หมือนี้งเลยาทั้ตาพนันพี่น้องเลยนะวันศสบเนาะ อย่างเขาบด้เวใส่เนาะคอยไปเนาะจะเล่นด้วตะก้อเพราสว่าส่งสมุนสมุนเราล่ออกิโลอะไรตก้งตกคุ้มไปพี่น้องไอ้บุญกาสิธาระยะอ่เป็นบางช่วงบางช่วงพี่น้องะเดี๋ยวชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะการเดินทางเนาเนาะกินด้ยังเลยด้ยพีก็ยังยนท่าด้วยดย โอเคพี่นอ้องเลยขอมาแวะคิวเซโนก่อนซื้อสิ้นแห่งก่อนซื้อเนื้อแนดเดียวก่อนพี่นอ้องเลยกูซื้กว่าหิวเข่าแห้งเลยตั้งคอยกระเพาะขึ้นละปุ๊บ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 ทางนี้กำลังกําลังสร้างสร้างซาพัฒนาเด้อพี่น้องเลยเจเลอร์มีเท่าไเจเลอร์เซเว่นกำลังสิเปิดวันที่วันที่เจ็ด เดือนแปดไม่บอกผมแมนเลยเปิดเปิดเป็นทางการทันบ่ทันคนว่าวันที่เจ็ดเดือนแปดเอาหมดนี่นี่ฮะก็เดือนมิถุนาเนหกสองเดือนนี่เดือนปลายสองเดือนจ้ะเนาะเดือนน้องเชื้อเกิดนี่เป็นค้าน้องคนมานี่เลยนี่ไม่บอกนแปดเอแปดอันใดนฮันนี้ ซื่อแน่ชินหลอดเอาเซนสา,าสามเซนเอา,าเนี้ย1,000ส,ส,ส,สองหอ,งองเอา1,000ส,สองเอ้ยสองหอยิวเขาวิ่แไงว่รบกมาถืไปฉันเ้นโลดโวยเขาลากน้ำเนอน้ำตุ๊กกางมีวะมีไ่เด้อโกินมา ปิ้งไก่กินแล้วเมื่อคืนนี่น้องไอ้ปี๊งไก่เซโนหายมาแวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อปิ้งไก่เซโนแซ่บ ปิงไก่เซโน่แ่บกว่าปิงไก่นาปงเจ้าโอ้จะเคยกินบ่ปิงไก่นาปงกะเคยกินก็จะหมูไปเบียร์อยู่ฝักเศสก็จะซื้อมาตัวบ้านคอยได้นาำโป่งนะนี่แต่ก่อนน่ะแซ่บปุ๊กกันในน้ปงนะแต่เดี๋ยวนี้นะมันมีไก่สองสายพันธุ์ฮะสี่ห้าตุ๊กก็เลยเดี๋ยวนี้นะมันมีไก่ผสมประสานกันนะนะ มันก็เลยมีกันดังเลยไปก็ไปไนักปเสียมาเดินมาเดนี่แตวเปลี่ยนใหม่ไปเสียไปจอเชโน่เชโน่เนี่แซ่ผมเป็นไก่ลาดไก่บ้านเคยไปอยู่บรจันนักปงค่ไปูฮอดเดียมูไปเดี๋ยวมูมาถึงมาตันเนี่ยย มือหอดน้ำปงหรือสมหอดบ้านขอ่อยแล้วมันเกิดอเจ้าดิสี่สิบพุนี่เป็นแปดสิบห้าแปดสิบห้าพันประมาณร้อยกว่าบาทไปหน่อยไปหน่อยตึ๊บตึ๊บออไก่กินคืนเนานะคืนมีแล้วปีนไก่โอเคเดี๋ยวกินไปํำท,ทางเพื่อสชหอดไปหน่อยขอบใจเด้อสิได้ายมานันโชคมันลำรวย กุม yeah. ัวล yani ุยเบอร์ลุยใช่เดี๋ยวเฉยเฮ้เอาไม่ข่อยหอหนึ่งเอาเนี้ยอากาศสินแหงตอกหนึ่งพ่อเออแตลาจะไหวกินรอดกินมันทางนี่กินนอนไอ้มสองคนคนละคนละเสียงเอาบ้านกัน โอเคน้ำกันปึ๊บไอ้ที่น้องเลยเนาะไปกินบ่จ้ะเอาเลย่อนผ่อยพักกินออกมาบ่ะเนี่ยกินก็แม่ตองเชื่อคนพม่าอืมโอเคซาเปียน้องเลยนาะเจ้าเจ้ายังไม่อยากบ่ะยังโอเคอยาไหนจะแก้กินเนาะโอเควุ่นกินก่อนนะขอเด้อโอเคซาเปี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเราจะถ่ายท้ำพาบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องนะครับไปชมน้วกันเนาะ อย่าไืก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยพี่น้องด้วยฝากกไดไลค์กดแชร์เพื่อทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่น้องน้ำไปชมอีกเนาะโดยเลยเนาะตัดภาพมาบัดน,นี้รถกำลังสีเขาเมืองพีนแล้วด้วยพี่น้องเ้ยเนาะหลังจากทอกคนตัดภาพจบอยู่ เซโนเนาะที่ระยะห่างไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงพี่น้องเอ็กเนาะสาชั่วโมงหาเขาเมืองพีดฝากนสนทาเป็นใจพี่น้องเอ้ยเนาะสว่างสวัยในการเดินทางค่ะผมมืดผมมัวพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ฮอดเซโปนจัว่าตกอยู่เซโปนผมจักเนาะ เงินทั้งลางฮะก่อนมาในพี่น้องเป็นเนะนอนบนลำประจัาเอ้ายังขโมยขโมยอยู่พี่น้องเลยน่นอนแต่นอนผิดเนอลำประตูกว่ายังไม่นอนตั้งตาตดตาจออยู่เนะอย่าคอนเครื่อนอดซ่านแล้วเป็นด้เมื่อยอยู่บ่นางหลดนางล่างบ่เนะ มื่อปานไดเนาะนั่งอยู่ในบ่นั่งอนอกเมื่อยบ่อุ้ยแหมพี่น้องเอ้ยแบกงัวหลายบ้านเฮานี่เนาะขับรถเข้าข้างบริยะพี่น้องเอ้ยาจะตําอ่าสัตว์เนาะบรตําหอยให้อ้ายน้อยเมื่อจัดการอยู่เืแล้วเนาะกินอย่บ่แบกอะกินเนาะอพี่น้องืออยู่บ่ฮอดแล้วนี่ ใกล<อ>้แล้วบ่ใกล้ซีก่อนใกล้ีก่อนซีิมเอมนที่เป็นหม,น <laughs> นมู่เมืองพีนีนนน่น้องกัน,นใกล้กันเนาะได้ยังได้กิน,รนแรงเนาะมาแรงเจ้ามีบอกินอันนี้นะกินอะไรกินเ่ยวนี่นะเออซีนแหงเนี่ยเัตนมื่อนาะกินข้าวกับ,<อ>บยังก่อนแต่ะเมือ่อ

ลักษณะอาตาเจ้าคืออ ah ิ่มอึมขึ้นเนาะเจ้ารูปรอขึ้นเก่าได้พี่น้องไห้่น้อยเอาโซน đông nam ก็อ่าโมเดิร์ชเซียวพี่น้องใหญ่น้อยปกติบ่าโมเจ็บ์ยังพี่เนาะเออธรรมดาเนาะอือพี่น้องมากินยาอาอยู่เงินอยู่ซานประดับปิ่นปัวเป็นกตคลไปก่อนเนาะเะละขันตอนไปเนาะคอยไปคอย ก็ป็นปัวไปอ่น้เนาะใ่ปปรับกับก็ะด้เป็นอะไรขี okay, ่ทีเาอดเซที่หมดอยตึ๊บปลอดภัยนะฝนมาตกนิดนอยคืบไหมคืบซื้อเนาะดีนะเป็นะไเนอดีบุี่ที่สัตวี่น้งองไอก่าเอฟซีร ผู้หลายคนกับอมเมนต์เขามาไลา่พี่น้องกันเนาะกอยากให้สมเอ้าไทยบรรยากาศเจี๊ยหน่อยหาบน้ำไม้คล้ายเนอะวันจันท์เนาะบุม้มีพี่น้องเลยเนาะออกมามถึงเวลาถึงช่วงช่วงประมาณสิบโมงกะโมงสิบโมงเศร้าเน,ะนาะนี่เป็นใครอยู่ดแล้วกำลังข้านแล้วบ้านเขาซานบา้านพี่น้องเลยนะซาน,น Hoa sa này binh áo mùa kể binh 3 binh nga binh nga binh áo này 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 này binh áo này เราช่วงเศร้าเนาะมาตลาดตะลีตลาดวายไปเลยตลาดเลิอกไปเลยครับขอบ้านขถวเมืองไปเลยหมู่บ้านกลางไม้แล้วเนาะหลายคนโย่คนบอกให้เข้าไปเยี่ยมเยอะออสังด้วยบ้านกลางไม้ลืมนุ่งน้องคนเบิดเด้อพ่อออสังแต่ก่อนเก็เข้าทางจะเปลนห้องไปไล้วทีหลงหู่บ้านกลางไม้หม่บ้านกลางไม้ผ่านมาแล้วปะผ่านมาแล้วทางเละเข้าใกล้ครัวนะ ไม้หลายวันหลายเล็กน้อยเพิ่นหาวเราไม่ตึงตึงนั่งผมก็หันแล้วคนทางรับหนารับในก่อนไปเราไปชิคาไปเยี่ยมลูกเนาะน่องยังน้องลูกของนางสาวน้อนบอกใช่เขายังไม่ค่อยข่าเคลื่อวเนาะลูกของเพชรเนี่ยนะดูทชายเพชรสงคนตอนนั้นยังน้อยยังแดง คอยชีวิตแล้วว่าคือชื่อ,อยาให้เรากินว่าหายแล้วก็ันไงเลยป่านจะเลน่นคุณเล้วป่านเออชำน่องอ่าก่อนน้องนิ้วอีกแต่ก่อนนั้นช่วงน้องเชอยัน้อยนอยนะช่วงมันเลยสิประมาณชำน่องเชื่อเพืเ่อใ้ชำนี่งนี่กมนเมนสำนั้นแหละสิประมาณ เอาว่าน้อยกว่าน้องโซ่นิดนึงนิดนึงนี่แหละทางเดือนทางนั่นนะมันมีโอกาสเนาะจะเข้าไม่เบิ้งมีโอกาสเดี๋ยวเดีคนดูคนเอ้ยว่าจะหาซื้อน้องใหม่ขอมี่จับนี่น้องเลยขอมี่เขาจะให้อายน้อยฮะมาต้มกินจำเจวเนาะเห็นน้องน้ำอยากน้ำอยู่แน่น้องเจ้า กินยี่าอเราเกินยี่บอหน่อไม้กินหน่อไม้ต้มกินบมกินก็จะกินที่ไหนนะบ้านอยู่บ้านเขาอยู่บ้านนอกเขาอยู่บ้านนอกอาศัยหน่อไม้หน่อผักมีซีซ้อมนี่นะโอ้ตัวม้วนเนาะโอ้ยเสด้กินปีนงัวบัดนีลเนาะลูกไอเจ้าของคุณเบิ่งกกับคุณเลี้ยงกับเวทงัวย่างกับทางนู้น ใครจะมาเที่ยวืองรขับรถตัวเองเระว,ว,วังใจนะง้อตะขวยน,นี่น้องะง้อเบ้ไทยจะบุกคอยนี้ทางเวียนเนี่ยมุกงปอย่างตันขึ้นไปเลย้อาางระวังขึ้นเนียผมกแล,ล,น,น,แลนด์รถฟังไทยเขาเนาะสบาย

3ามสิบหอจักนองเซโนี้ฮาแมนหอดบ้านลองอะไรนะทางน้ำก็ดนีเนาะว่าสามสี่ิบเนาะจากจากเอเซโปนฮาบันดงนี่เช้าบอกุ๊บกุ๊บกุ๊บุ๊บนี้ก็ซาเซโนนะนักแค่นักแ่ปลา

เอาดำบหรก็คอยไปนั่นได้ก็ว่าเห็ดให้ใครใครแน่เห็ดให้เขาเคยเห็ดแน่เคยเห็ดจักด้วเนาะแม่นี่ยักกับมาพุกเลยเด้นี่นะสักเลยได้ก็เจ้าไปยักสักแล้วมีแต่เอาเสียมปลูกไปปลูกมันเลยมันไหวกลัวใส่เสียมนะเสียมสักปุ๊บเดี๋ยวเข้าพอดเส่สักปุ๊บเดี๋ยวเข้าพอดนะครับจุกแล้วกับปล้องเนาะเจ้าเจ้าเล่นงับไว้งับไว้แล้วเนาะเจ้า ไเอาซักแล้ไปย้อนใช้น้ำหลังน้ำบูชื่อหูมันเนาะแม่นมันซาอันนี้จะสับไปสับมัดเลยอ่นเล้าแล้วเล้าเลยนี้ฮะอันนี้ว่าแล้วแบบนั้นเล้าตเก่าหนึ่งวัยอันนี้เราเป็นซักเล้าสวับแล้วซักสวับอย่างป้อนดับหลังอีกอุปกรณ์กระหู้อีกวางหูไรหูไรแม่แบบมันหกจะบวชเส้นแล้วปะาละล่ดิน xiêm chút cọc chút cọc cái gì nào cả ma này sóng mơ nó cả gì này sư Nam không thằng ai nói hao nó của thang Đông Nam hơn gì nào ấy hồ Bảo Vát lái tờ nóng, nó mới được nói gì nào nó ba phần cái nhà tí phi nó thằng này là nào ก่อนที่ทั้งไอ้หน่อยสิมาพบพ่อกับน้องหน้าก่อนจะมาเป็นัวเมียกันพี่น้องเนาะรออีกนยหนึงทั้งอ้เพื่อนนี่ได้เห็นทั้งน้องหน้ามาเล่นอยู่บ้านบางคูนเนาะเจ้ามาเรียนมาเล่นทั้งพี่น้องพี่น้องปะเจ้าทป็พี่น้องเราพี่น้องทั้งน้องหน้ามันพี่น้องเลยก็คือขอบครัวน้องตุนเนาะน้องกระตุนมันปะเจ้าแม่งนะน้องกระตุนน้องตุนอะพี่น้องเลย เป็นญาติพี่น้องทางพ่อแน่นป่ะแม่นเนี่ยพี่น้องพ่อตุนบ้านพ่อของตุนเป็นยังเกาะพ่อพ่อตุนเป็นน้องพ่อเท่าเนี่ยเป็นน้องพ่อตุ้นนะพ่อตู้นนี่ป่ะพ่อตุ้นนี่แหละโอ้ยังไงอีมอมอีมอมมอมมองเป็นแม่หางลานพ่อตูนนี่เม่แม่นเม่เม่ตุนนะพ่อซื้อมอมนะ เดอมันคือต้นโนตุนตุนเดือมเขยังไม่้าใจอ่าเม่์เขาต้องตุนเนเป็นน้องของประตูเนี่ยป่าบ่พ่อเราพอเราเนาะบ่เราเชียร์แล้วอ๋อน้องเจ้าภูแต่เสียแล้วเนาะเป็นเป็นน่องเจ้าเนาะพอ้องตุนนะพอ้องตุนพี่น้องเยพอ้องตุนเลยเป็นน้องเราเลาเราเป็นแหละน้องคนที่เทไร่เปล่ ตูนนันเป็นร้านอ๋อตูนนันเป็นร้านปตูนี่เป็นได้บริทตดต่อหากันดนหรือเปล่าอ๋อไปไปหากันอยู่เป่อไปอแต่ว่ายังเขาอยู่น้ำลุ่น้ำตาก่อนเด้อเดี๋ยวอยู่ประตูนี่ก็ได้ แต่ตอนนี้ทั้งแม่ลังตุเพ่นกับมีหัวใหม่อล้เนาะหัวใหม่แล้วเป็นพะันกับลูกสองคนบะอ่าก็เลยน้องน้าเพิ่งนมาเทียมม่ยวมายามเนาะเที่ยวมาเหรียญทั้งครอบครัวน้องตุนนี่พี่น้องเลย<า>ก็เลยได้เห็นไก่น,ไน้อยไก่น้อยนี่พมันอยู่ทางเขาบานของคูพนพอดีเนาะบาทพนมวงอ่าก็เลยพบพอกับน้องน้นําเลยเห็นน้องน้ำอ่า ครั้งแรกก็ได้อ้เห็นน้องหน้าเป็นครั้งแรกเบฮ็นก็จำเป็นก็คือว่าทุกบกทุกใจใ<ช>และลองเ <c oughs> ป็นปคุยไปเลยเดี๋ยวเป็นรุ่มคุยแอนลิ้นกันนี่เ<ม><ม>ป็นเอาเบอร์อยังกันบ,บั่งโทรศัพท์มีบ่็ม่ได้มีเจ้ามี่เจาไปตามดวงไปตามวาสนาและมือพ่อมือพ่อคนนะเ,เหนยหาเขึอนเลยเจ้ายวรวมกันดนไว้โอ้ก็ใส่กันเป็นปีพุ่นโอ้ โดนเติอบอยู่เนาะใช้เวลาเป็นปีมันจึยงใดกันมั้นมนมนเนาะฮักกู้อะไรวนกันพี่น้องเนาะพอวว่า,ามพอเราต่แรกถามซื้อแล้วเนาะแล้วพวกก็ถามถามว่าอ่ทั้งไอ้พ่นในผู้ว่าไอ้พ่อในบ้านพ่นมัวล้วทามไปทามมาว่าพ่อพ่อก็นองหน,น้าอะไรใดนองหน้าม,มาหาพี่น้องอยู่บ้านของคุณทำพี่น้องเป็นไพ่ ก็เลยฮู้ว่าเป็นพี่น้องกับน้องตุลพันพี่น้องเลยแต่ว่ากับบริมาเยี่ยมกันบริเห็นหน้ากันโดนเราบน้องน้ำตอนนี้โดนแล้วประมาณจั้ปีแหละประมาณได้สามสี่ปีนะเป็นคาราชสู้คาราเชฟกุ้นเะรอบริไปประมาณเราไปเทียวยุ่ตอนทำคาราเชฟตอนค่อยเอากันแล้วค่อยก็ยังไปส่งพาเราไปยืนลิ้นอยู่มิแต่ไปเยี่ยมพยายามกันเนาะบริที่ต่อทางโทรศัพท์เนาะ จ้าเมียคนแรกบ่น no ี่ให้เมียคนแรกของเจ้าบ่คนที่2คนที่2เจ้าโอ้สิแสงว่ามีเมียมาก่อนด้สิเจ้าเนาะเจ้าแม่นแลมีลูกมีลูกพร้อมบ่ะก่อนะก่อนก็ผู้นึง่านบ้านไน่ก็อยู่พนม่วงกันนํากันเออป้ากันบ่คือว่าเมียเป็นไดเจ้า้าเดียวะเออเมียก็ไปเอาอยู่เวลาแล้วนี่่อ เป็นเป็นเจราะฮะเจ้าก็เอาก้อนเมียกยเอายำลังอีกกำรังลูกนึงเจ้าเราน้องน้าได้สองคนเจ้าใช่ว่าูมันผู้ันิงู้หญิงวันเช้าแล้บันนาะเปิดซาหรอเพื่อนว่าทางอายอยบ้านว่าลูกเมียเก่าตมันเห็นอยู่หมอนหนึ่งเลยมันขึะ ม่เห็นที่วเดียวนี่มาเห็นยู่บ้านบอนี่แหละอยู่หีงเห็นพุทโม่ันฮอดเตปห้ามาเห็นวันบอ้านน่้เป็พอ่ไอคือเราเรื่องนาองการประวัติของไอ้ไอ้น้อยเนาะพวกกองหน้ากันไปหน้อยถ้ดูที่ไปที่มาหูจักกันมาโดนน้ำเติมแล้พี่เราแต่พอไซื้อถามซื้อเส็ยนหน้ามิแต่ราทั้ง วรองน้ำปัวรองน้ำเป็นอย่างงเนาะแก่นเป็นคนอยู่ในเมืองอยู่นเนาะบ้านพ่นม่วงอยู่ในเมืองอยู่ได้พี่น้องเยใอยู่เมืองเชียโนเลยใครเมืองเชียงโนเลยอยู่เมืองเชียงโพนเลยเป็นไงพ่อแม่สบายดีว่แม่กันยูดีม่แห้งก็สมผุเท่านนะ้แต่พ่อเสียแล้วเสียแล้วเท้าแม่กันงกกุ้กงกก้กุ้งโก้งกุ้ เราก็เอาลูกเอาลาก็บงพวกได้นะเราก็มีแต่ปัดปลายอยู่ตามข้างบ้านนั้นแหละทางขึ้นยางลงอยื่นเฝ้าเืินอ้นั่นนี่เราเลยเนคือทางของพวกอ้คนทั้งเลือไตแม่เนาะพอเสียแล้วพี่น้องเลยอ๋อสามีเราเนาะกลับพูดคุยกันไปเรื่อยๆเนาะระวังการเดินทางอบรมกันไปสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเลยเนาะโมมีอย่างไรเนาะกลับมาอัปเดตการเดินทางของสุปเฮาเนาะ คือว่าเดินทางด้วยก็ดูดีเนาะผมมีของผมมีขาผมมีหืวดมีม้วนเป็นองเลยเนาะผมมีจ็บผมมีแยงผมมีมอเตอร์รถแรงปกติเนาะประตูเนาะเหมือนมอร์รถป้อจ้าป้อเหมือนเมาหองเหมอนเาหรอคิดทอดเป็นเมียอย่างเดียวเนาะมัอยู่นะฮะเมื่อเช้าจะกินอย่างกินเ่าน่ะจั๊กบอตอนเที่ยง เดินเอเอา,<ห>าส <ะ S 1> เิเดี๋ยวไปฮอดตลาดแรงเชปูนจังคอยว่ากันพี่น้องเลยอ่ื่อกับขอกับหนังมากินแรงเนาะหลัก<า>ของหลกของตอนนี้แล้วเนาะพี่น้องเลยได้ยังชมคลิปต่อไปข้างหน้าพี่น,น,น้องก็น้องสระกิมมี่บุญกะอัปเดตเนาะการเดินทางอยู่ในรถในล่างพี่น้องเลยบรรยากาศบรไยากาผิดพลาดประการใดขับกระสุดขับไฟผมเพี่น้องก็สุขสุขคนได้พี่น้องเากกาด้อเนาะเดินทางตอนนี้เนาะใกล้จะฮอดเชปูนแล้วยังอีกประมาณ ซาบก,กว่ากิโลเนาะตอนนี้หอดบางพีน่าเป็นนอนเลยเนาะพระอาาะพระพ่อคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อไปก่อนสบายดีเด้อทั้งไอ้น้อยทำงานเด้อสบายดีบอกันอยู่เรื่อยนะวันนี้เนาะเดินไปทางประตูเด้อสบายดีเด้อมาสช้พี่น้องเลยเนาะตามบรรยากาศพี่น้องเลยอันนี้บริษัสบายดีหมอที่นอนเชี่ยวสูซุ่มอยู่กันนะธรรมชาติเน,น, <c oughs> นา,นา,านะสุดยอดว้า กยวที่ทัดฝน,นตกคำทุ่ไม่ต่อ,ตอๆกนไเกี้ยวบริสัทพ,พูดเผานเนาเกเื่องๆ้านทงบ้านเนาะรวมกระดุมสมบูรณ์มาี่เนาะบ้านาพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อกันคลิปหนาคลิปนี้จบไปด้วยภพบรรยากาศอันทีสวยบริสุทธิ์เนาะออดสารผิดนหนอ่อยคลิปหนาได้พี่น้องเอ้ยคลิปนี่ลากอน สบายและอส,สดีนสุข,ขุสุคนเด้อ